หายนะได้เกิดขึ้นแล้ว เพราะที่นี่ก็คือคริกซี่แครี่มาพร้อมกับ support อย่างอาเลนไอ้ชื่อมึงจะเอาฮาไปไหน เริ่มเกมมาไม่ถึง1 นาที สิ่งที่เขาทำก็คือแจกเจริญมากดีนะกูไม่ได้เล่นแรงในขณะที่เรากำลังเดินเตะๆอยู่นั้น นาตายาก็เราจะมาเข้ามาจัดการเรา แต่อาเลนก็มาช่วยไม่ได้แล้วเราก็ยิง skill ไป มันจะรอดไหมรอดหรือเปล่ามาดูกัน โอเค น่าจะไม่รอด เรียบร้อย แต่ถึงอย่างนั้นเราก็ได้ kill นาตายามาแล้วเราก็รอดมาได้อย่างฉิวเฉียด รอดมาได้ไงวะเนี่ย เรามาเดินเลนล่างและเห็นนาตายาอยู่ในป้อมหวังจะ kill เขาสุดท้ายตาย และในขณะที่ปลาเรากำลังคุยกันลากก็ม่วงนั้น สิ่งที่เราทำก็คือขโมย buff ฟ้า เฮ้ๆเสร็จกู ในขณะที่เพื่อนเรามารุมมาตุ้มอยู่นั้น เราก็คือสัญญานักล่าขึ้นมาเรียบร้อยลาดเพื่อนไปที่เรียบร้อยแล้ว ในขณะที่เราเห็นว่าป้อมมันว่างอยู่แล้วก็เขาจะมาตีป้อมแต่อยู่ๆฝั่งตรงข้ามมันก็วิ่งมา แต่ยังดีที่อาเลนมาช่วยไว้ แต่เราก็ตายเหมือนเดิม ว้าว แล้วเราก็กลับมาเอาป้อมฝั่งตรงข้ามได้สำเร็จหลังจากที่ผ่านไปประมาณ8 นาที เยี่ยมยอด และพวกเราก็ทำการวิ่งมา support เพื่อนที่เลนกลางเนื่องจากว่าตอนนี้มีการมารุมมาตุ่มตีกันเกิดขึ้นนะตอนนี้ แต่หายไปไหนวะอ๋อมันอยู่ในป้อม โอเคครับ เริ่มตีกันครับ ผ่านไป5 วิกูยิงไอ้ใส่อากาศครับสิ่ง skill ใส่อากาศเรียบร้อยทำยังไงต่อ วิ่งหนีสิครับ จะตายหาแล้วแล้วยังไงดีครับ ตอนนี้เพื่อนเราตายหากันหมดแล้ว สิ่งที่เราทำก็คือยิง skill ไปหวังจะได้ kill ได้ kill ไหมได้จริงด้วยณตอนนี้เกิด fight ที่เลนกลางกันอีกแล้วครับ จังหวะนี้ยิง skill ไปได้หรือเปล่าได้ครับ ยิง skill ไปอีกทีหนึ่งหวังจะได้ kill ได้ kill ไหมไม่รู้ flick ออกมาก่อนจะตายหาแล้ว เรียบร้อยเดี๋ยวได้คิกซี่มาแล้วครับจังหวะนี้ยิง skill ไม่โดนครับยิง skill ใส่อากาศ ไปแล้วกดยกเรียบร้อย เรียบร้อยฮะอยู่เรารอดตายแล้ว จากนั้นเราก็เดินเดินเดินไปใส่ skill นาตายาเพื่ออะไรวะตอนนี้ครับยังไงครับมาชิบาเรียวของเราวิ่งไปทำอะไรวิ่งไปเปิดไฟนะครับทำไมเขาตอนนี้เขาเปิด ulti แน่นอน เรียบร้อยเขาเปิด ulti ใส่บัตเตอร์ไฟครับยิงเข้าไปเรียบร้อยแล้ว skill รัดเพื่อนเรียบร้อยแล้วแล้วเขาก็ตายไป จังหวะนี้ครับหวังจะจบบ้านแต่จบไม่ได้เนื่องจากว่านาตายามันกันบ้านอยู่แล้วเราก็ตาย นี่แหละเหตุผลที่มึงควรกลับบ้านเวลาเลือดน้อย เราได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งและอาเรนก็ได้ทำการขี่หัวอาเรนครับเขาเปิดไฟไปอีกแล้ว เรียบร้อยเราก็ยิง skill ไปหวังว่าจะลาดได้หรือเปล่าเรียบร้อยครับเราได้อาเรนมาแล้ว ยิง skill ไปอีกหวังว่าจะลาดที่นี่ไม่ได้ครับ เราไม่ได้แล้ว ในขณะที่เรากำลังตีป้อมศัตรูอยู่นั้นป้อมศัตรูนั้นแตกหมดแล้ว แต่บัตเตอร์ไฟกำลังวิ่งมาจะฆ่าเรา oh my god จะตายแล้ว แต่มันตายก่อน เออโอ้ไม่นะคิกซี่ค่ะคิกซี่เนื่องจากคิกซี่คนนึงเลือดน้อยกว่าคิกซี่คนนึงคิกซี่คนนึงกำลังกันบ้านอยู่ในขณะคิกซี่คนนึงกำลังตายโอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดอาเลนมึงตาย10แล้วนะพวก และหลังจากนั้นเราก็มาตีมันม่วง ตัวใหญ่ และเราก็โดนฝั่งตรงข้ามรุมกระทืบ และจากนั้นเราก็มาจบบ้านครับ มาชิบะเปิดไฟอีกแล้ว วิ่งเข้าไป ยิง skill ได้หรือไม่ได้ kill มาแล้วครับ1 kill เรา kill ใครไปไม่รู้ และเราก็คว้าชัยชนะมาได้สำเร็จ โอ้ในที่สุดก็ชนะสักที เหนื่อยเหลือเกินกับตานี้นะ เหนื่อยมากๆเลย โอ้แล้วมึงจะเอามาบังทำไมล่ะเนี่ยอ๋อเฮ้อสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อให้มึงรีบจบคลิปไปไหน